หลังจากเกมที่แล้วผมเล่นเทลนั้น skill ผมเน่ามากเล่นอะไรก็ไม่ขึ้น แล้วก็คะแนนเป็นอันดับ 5 ด้วยสงสัยจะโดน report แล้วมั้ง <laughs> แล้วเกมนี้ผมก็เลยมาแก้มือด้วยการเล่นเทลอีกรอบหนึ่ง แต่ว่า ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นนะ ก็คือเราไปแย่งตำแหน่งเขานั่นแหละ เขาก็เลยไปป่าให้นะ โอเค งั้นเราก็มาฟาร์มตัวเล็กเหมือนเดิม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย ระบบ เฮ้ย โอ้โห โคตร bad day คือแบบ อะไรของวันนี้เนี่ย ไม่ได้นะ เสียจังหวะมาก แล้วก็จังหวะนี้เราเสียเวลให้กลางเลยนะ กลางมาแชร์ จบ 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 คือทำไมมันไปตีนกอ่ะ ตัวเมื่อกี้อ่ะ ผมงงอ่ะ1กด2มีอยู่จริง เริ่มไม่จริงละ เพราะว่าอลิส skill stun เรา แล้วก็อลิสมิโลด้วย ลดทอน damage ได้ อลิสกับเทลสรุปใครเคาน์เตอร์ใครกันแน่ คือ บอกเลยว่าถ้าเทลเล่น full damage แบบ burst แบบแรงๆอ่ะ แล้วอลิสเล่นแบบ full เวทแบบ ใส่เวทแรงๆเนี่ย วัดกันเลยว่าใครเปิดก่อน คนนั้นชนะ แค่นั้นเลยจบ โอ้โห ทีมเราโดน solo queue แบบ เอื้อเฮ้อ โอเค โห อะไรวะเนี่ย วิมันดุจังวะเนี่ย เกมนี้เล่นยากเลยนะ เพราะว่า มีอลิสคอยขัด นี่เลย แย่งให้หมด ต้นเกมยังไม่มีอะไรหรอก ปกติดี จุ๊บโง่ไม่ทัน creep ตัวหนึ่งนะ ถือว่าขาดทุน แต่ไม่เป็นไร ถ้าเราดึงไป late game แล้วเรามีของได้เราก็น่าจะยิงแรงอยู่นะ ไอวิปตัวนี้เล่นเป็นนะเนี่ย มันใช้ step แบบ จุกพุ่ม ไอพวกเซียนๆเท่าไหร่ชอบทำเหมือนกัน บางทีผมก็ชอบทำนะจุกพุ่ม แบบว่า ออกไปยิงแล้วก็พออีกทีจะยิงเราก็วิ่งเข้าพุ่ม แล้วมันก็จะติดเขาเรียกนะ disarm เหรอ ไม่ใช่ ยิงไม่โดนเรานะ เพราะว่าไม่เห็นตัวเรานะ เนี่ย step จุกพุ่ม เราไปฝึกกันได้นะ พวก rank สูงๆเขานี่ทำเป็นกับทุกคนเลย ส่วนเรา rank ไม่สูงเราก็อยากทำเป็นเหมือนกัน โอเค แต่ว่าข้อดีของเราเกมนี้คือเราได้ มังกรทอง อยากวัดว่ะ แต่ว่าไม่น่าจะไหวนะวิบ แต่ว่าผมมีไอ้ buff มังกรทองแล้วอะคิดว่าลอง trade ดูดีกว่า เอ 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 ไปนู่นละ ตีตรงนี้ดีกว่า ซอย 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 ซอยอ๋อวิบได้อะโอ้โห โคตร bad day เลยว่ะ นี่ลองยิงแรก โอ้ผม ulti ไม่โดนอีก ผม mana หมดว่ะ ถอยละ mana หมด วิบมี double เดี๋ยวนี้ทำไมมัน burn mana ผมหมดเลย โอ้โห วิล่า โอเค วิล่า ไม่ใช่วิล่า ไออิกกี้ปาไม่โดน ช็อตแบบนี้มันต้องตี creep แรกละ ไม่ตาย เล่นเหลือนิดเดียว ที่ผมไม่มีใครมาซ้อน โอเค ช่างแม่ง ช่างมัน โอเค กลับมาละ กลับมาปุ๊บก็โดนด่าปุ๊บเลย แวนมาเปิดเรานะ ไม่เป็นไร เราเปิดกลับด้วยกัน ตี creep แย่งซะเลย โอ้โหอลิส อลิสอันตีอลิส อยู่ที่เชิงนะ อยู่ที่จังหวัดเลยนะ ใครเปิดก็ได้เปรียบ นี่ไงนี่ไงหนึ่งศพไป โอเค เราได้มา1 kill แล้วนะ ไปแล้วเจ้า ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน เทลเป็นคนที่ต้องใช้ item 5 ชิ้นเลยนะ 5 ชิ้นนะ ย้ำ5 ชิ้นถึงจะเก่งแบบ over ก็คือผมจะเล่นสายดาบแดงนั่นแหละ ดาบแดงเจาะเกราะ broken ดาบแดง broken สาย assassin เลย แล้วก็ห้อยคลีมาด้วย ติดคลีมา เน้นยิงแรงๆ skill หนึ่งของเทลค่อนข้างจะดีนะ พอเรากดปุ๊บ เพิ่มระยะตีไกลแบบเพิ่ม attack speed นะ แล้วก็เพิ่ม 50 เลยนะ ถือว่าเยอะมาก1ใน 4เลย คือต้นเกมอะเทลซื้อครีอะไรมาเลยก็ได้ เพราะว่า skill หนึ่งนี่ตีเร็ว ไม่มีใครมาช่วยเลย ไปไหนหมดทีม อันนี้ ฟาร์มก่อน แย่งฟาร์ม จุ๊บซาต้าเมียนตีปะโอเค ช็อตเซียนจุ๊บโอ้โห ผมเล่นช็อตเซียนแต่ว่าไม่ได้ผล ผมตาย โอเคนาคอสมาช็อตเรียบร้อย ผมตาย กะจะเล่นช็อตเซียนสักหน่อยก็คือ flicker ulti นะ โอ้โห ไม่ทันว่ะ ความแตกต่างระหว่าง flicker ulti กับ ulti flicker ก็คือ ถ้าเรา ulti แล้ว flicker เราสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ แต่ถ้าเรา flicker ulti ก็คือการย่นระยะทางแล้วก็ cancel animation นะ ลองทำดูนะ แล้วจะรู้สึกว่ามัน ulti เร็วขึ้น มันใช้ skill เร็วขึ้น เฉพาะบางตัวนะเฉพาะตัวที่เป็นเส้นตรงนะ นี่แวนก็เปิดผมไม่พักเลยพี่แวน โอเค งั้น เราแย่งฟาร์ม เจอกัน late game ลิงเอกทีมมีลิงด้วยบอกเลยว่าลิงนี่น่ากลัวมาก แต่ว่าตอนนี้คือวิปโคตรเกิดวิปอีกทีมโคตรเกิด ฟาร์ม เราต้องฟาร์มให้หมดทุกอย่างที่ทำให้เราเงินทำให้เรามีเงินมี item
残ったのはある約束を果たすためだ。
เอาให้หมด บางคนอาจจะชอบสายไอ มือฟาร์มนะไอมือเพิ่มตังค์อะเวลายิงศัตรูแล้วมันเพิ่มตังค์อะ แต่ว่าส่วนตัวผมมองว่ามันตันอะ ผมเป็นคนที่เล่นต้นเกมไม่เก่งนะ ซอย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 เรียบร้อยตายไปหนึ่งศพ บุ้มโอ้โหแรงเหมือนกันเอาไงดีวะเนี่ย ซอยซอยโอ้โหมันเล่นพุ่มอีกแล้วว่าไปไม่ถึง คือเข้าพุ่มอะแล้วเราก็จะตีมิด โอเคมาซอยอิกกี้ซอยซอยซ่าเหรอไม่ตายอีกโดนช้อนเนี่ยมันมาแล้วนครรอช้อนละ ไปแล้วจู้นั่นไง ผม จุกไม่โอ้โหนาคอสเอ้ยเอาจาน3ศพเรียบร้อย ไม่ไหว90 90 8 นาที90โอ้โหนาทีละตัว พี่ก็ดุไป เงินตาม 1,500 เลยเหรอโอ้โห วิปคนนี้นี่โหดมากฟอเรนล้ำแล้วฟอเรนล้ำแล้วแทงมันแทงมันฟอเรนทำอะไร เมื่อกี้มันเก็บดอทพลาดผมเห็นชัดเจนเลย วิปโอ้โหวิปกับ โอมาเราหนีนะ วิปรวยมากเกมนี้
皆を守る。
เดี๋ยวผมต้องฟาร์มก่อน คือผมต้องฟาร์มให้ได้ item แบบ โบเคนดาบแดงอะชิ้นที่5แล้วผมก็จะยิง พวกนี้4 นัด 4 นัด 5 นัดแตก เผลอๆถ้าเกิดได้ผมได้ไออะไรนะเกราะสะท้อนเอ้ยไม่ใช่เกราะสะท้อนเฮ้ยลิง ยิง ยิงซอยซอยซอยโอเคตาย วิปเอาตรงไหนปะวิปซอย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 โอเคผมได้ shutdown วิป สวยผมได้มา550โกเลยนะ ถ้าผมได้ก่อเกิดมาแล้วก่อเกิดเพิ่ม damage 10% นี่บอกเลยว่า3นัดร่วงมีสิทธิ์เป็นไปได้ โหดูฟอเรนไหล แบบนี้แล้วใครจะ ต้านทานได้แต่ว่า ไหลแบบ ผมรู้สึกว่าไหลแบบงงๆดิ มันไม่ค่อยมี damage หรือว่ายังไงวะหรือว่าเขาทัดแปลกๆแต่ว่าโอเคอยู่นะ โอ้วิป โอเคแต่ว่าผมพยายามฟาร์มขึ้นมาอยู่อีกทีมก็คือรวย2ตัวนะก็คือวิปกับป่ามันแต่ว่าทีมผมรวยอยู่ตัวเดียวเอ้ย2ตัวเหมือนกันแหละแต่ว่าจน กว่าป่ามันเยอะเลย เดี๋ยวไปฟาร์มก่อนตัวเล็กๆนั้นก็ต้องเอา สกอร์ผมเริ่มมาแล้วนะ เฮ้ย น่าจะได้ปะโอ้โหเวล15เวล13ผมเสีย flicker แล้วนะมือจะโชว์เทพซะหน่อย ไม่ทันโอเค จังหวะนี้ก็ได้แต่เคลียร์แล้วแหละ อลิสที่ป่วนนับว่าเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่ป่วน หลังเข้าหลังเข้า แพ้ไปเลยตัวแบบนี้ค็อกเทล <laughs> ค็อกเทล ช่างมันได้เพิ่งไปสนใจนะเพราะว่าผมมันคืออีกทีมมีแต่ตัวบางๆซึ่งผมคิดว่าถ้าผมมี item ถึงผมยิงตายหมดอะพวกเนี้ย นี่ตายไปแล้วหนึ่งศพ ตายไปแล้วสองศพ เหลือวิปตัวนี้รวยสู้ไม่น่าจะตายง่ายๆขอค่อยๆฟาร์มก่อน ซอยซอยซอยไปโดนจู้ เฮ้ยอิกกี้ตายใครไปทำอะไรอิกกี้ตาย ผมเงินเริ่มมาแล้วนะเงินเริ่มเท่าละ แล้วก็ซอย อันนี้ผมมาฟาร์มเวนเอ้ยมาฟาร์มเลนเพราะว่าผมมองแล้วว่าอีกทีมไม่ได้อยู่ตรงนี้กันนะ ลิง เดี๋ยวขอดักลิงก่อน ถ้าคุณคิดว่าลิงดักเป็นอย่างเดียวผมก็ดักเป็นเหมือนกัน ซอยซอยซอยโอ้โห มันหายตัวทันอีกสวยแล้วไง ช่างมัน ที่ผมตีไปเลย เกมนี้ผมมองว่าอีกทีมหนึ่งค่อนข้างจะ หลุดเหมือนกันนะ ไม่ค่อยเดินเกมแบบน่ากลัวน่ากลัวเท่าไหร่ นี่ผมก็ ฟาร์มอย่างเดียว 9,200 แล้วเว้ยเงินหนึ่งแล้ว yes คุณเห็นอะไรจุดสีเหลืองๆใน map ไหม ตีได้คือตีไปเลยนะครับเล่น carry ถ้าเล่น carry แล้วจนบอกได้เลยว่า กลางเกม late game มันจะจ่าย damage ไม่ถึงนะไม่ทัน อันนี้ผมมารอซ้อนฟลอเรนติโนเพราะเมื่อกี้ผมเห็นนาคอสอยู่แบบ ที่ผมเข้าแล้วบนยังไง 3-3 เหรอ ไปเติมดีกว่าไหมเนี่ย โอ้โหทีมผมตายเกลี้ยง โอเคขอเคลียร์ก่อนไปแล้วจู้ดักดีกว่า ดัก ดูดิขอวัด damage หน่อย1 2 3 4โอเคสีนัดแตกหมดเลยดับแดงละ โอเคผมยิงแรงแล้วนะช็อตนี้นาคอสตายแบบงงๆสวยเฮ้ยเพื่อนบวกไปลาดีกว่าวิ่งกระดึบกระดึบกระดึบมาแล้ววิ่งมาทางนี้ลิงวิ่งมาทางนี้ headshot เรียบร้อยผมลาด้วยสวยๆ flicker ยิงเลย โอเค เก็บไป2ศพ ปุ๊บ อิกกี้อ๋อ อิกกี้มันอยากวัดพลังเหรอ โอ้3นัดแตก แรงมากเทลแรงมาก <laughs> แรงจังวะ เริ่มแล้วครับ นี่ ผมก็เลยพิมพ์ไปบอกว่าช่วยด้วยโดนด่าไม่หยุดเลย ช่วยผมด้วย โอเค เรายิงแรงแล้วนะ
落ち積もる。
แล้วผมก็เก็บมา10 kill แบบ หน้านี้ มาจากไหนก็ไม่รู้10 kill แย่งฟาร์มให้หมดเลย เพราะว่า late game ต้องการ item เราก็เก่ง แต่ถ้าเกิดเล่นเป็นทีมนะ ทำแบบนี้นี่โดนเพื่อนด่านะ ไม่ว่าป่าจะยับยังไง carry อย่าไปแย่งป่าฟาร์มนะ <laughs> อย่างชอบเลยวะเล่นเป็นทีม แวนเขายังไม่หยุดอีกนะครับทุกคนช่างมัน โอ้โหไม่ทันว่ะ ไปดีกว่า
万物の声を聞こう。
เดี๋ยวผมรอดักดีกว่าเพราะว่าผมคิดว่าถ้าผมเปิดผมน่าจะไหวนะ แต่ถ้าเกิดผมโดนเปิดก็ตัวใครตัวมัน โอ้โหอิกกี้มันแรงจังอะ ได้ปะ1 2ไม่ถึง ไม่ถึง ถ้าคลีดอกเลขคลีดอกแรกได้อาจจะแตกก็ได้นั้นนะมันไม่คลีไง นี่ <laughs> หน้าหมาไอหมาเฝ้าบ้านแมน ของอ้อเอื้อไอ้บุ้มแตก นี่เลยอย่างที่ผมบอกใครเปิดก่อนชนะแล้วทีนี้ผมก็โดนอลิสเปิดแล้วผมก็แตกไง โอ้โหทีมผมแตกไป2แล้ว ไม่เป็นไรเรามีพี่แวนอยู่นะพี่แวนสุดโหดแบกเราอยู่ เฮ้ย ปื้ม โคตรแรงเลยอิกกี้ เดี๋ยวถ้าเกิด ทีมมันตีอ่ะผมค่อยไป วิ่งไปซ้อนนะน่าจะทันอยู่ ซอยมัน เรียบร้อยนาคอสป่าแรกป่านะทีนี้ก็วัดกันเลย ไปเติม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  เอาเคียวกัน ไปเติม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  มีแต่ตัวบางๆ2ตัวนะ ฟิกเกอร์ยิง2นัด3นัดแตกลิดตัวไหม อ่ะผมเกือบตาย เกือบตุย โอเคไม่เสียก็เกิด รอดไปได้โอ้โหทีมเราตายหมดเลยว่ะ ไปดักดีไหมเนี่ยไปดักดีกว่า ขอเก็บตังค์อีกนิดนึงนะประมาณ 400-500 เพื่อจะซื้อเคียวอลิส เอาไงดีอลิสไหม1 2 3 4โอ้โหสี่นัดแตกผมเสียก่อเกิดเรียบร้อยโอเคผมมีเคียวอยู่
神託を受け、皆を守る。
ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือด เฮ้ยอิกกี้ทำอะไรอ่ะอิกกี้ไม่ได้มาทำอะไร เรียบร้อยมาแจกให้ผมคิวเหมือนเดิม มันทำอะไรของมันน่ะ ติดมัน <laughs> มันด่าตัวเองนะ ไม่ต้องไปใส่ใจ เพราะว่าทีนี้เรามี3เรามี5 5ต่อ3น่าจะได้นะ ผมมีเคียวด้วย น่าจะได้อีกหนึ่งศพ เรียบร้อย ล่าง โอ้โห ล่าง2ตัวมา รอดไปเทล คืออิกกี้มันบางเว้ย คุณเจอเทลของเต็มยิงคุณก็สู้ไม่ได้แล้ว วิธีการก็คือคุณต้องโป๊กระยะไกลอย่าให้เทลได้ยิงอ่ะ นั่นแหละคือวิธีการแก้เทล
殻は炎
โอเค ทีมเรากันบ้านได้ด้วยนะ
し者。
ทีนี้ก็หวานหมูเราแล้วล่ะ ตอนนี้คือไอเทมเต็มแบบ full ที่ผมชอบเล่นแล้วนะ ดับ เจอเซตนี้เข้าไปบอกได้เลยว่าสู้ได้เกือบทุกตัว ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมรอลิงเผื่อลิงจะมาตี buff
ここに残ったのは
ใครมาตี buff คือผมยิงตัวนั้นแหละ
果たすため。
เอ้ยลิงมันเห็นสวยละไปแล้วจู้ ลิงเข้าหลังลิงเข้าหลัง ลิงเข้าหลังทุกคน เรียบร้อยเสียก่อเกิดแวนเสียก่อเกิดแล้ว อ๋อผมติดคือ โอเคแวนตายไม่ใช่แวนตายลิงตาย เมื่อกี้ผมวิ่งติดคือโอ้โหแล้วทีนี้อ่ะ มันก็ยิง มาดินะคอสมาดินะคอสโคตรแรง เคียวแตกแล้วเมื่อกี้ เอาอะไรดีอีกชิ้นหนึ่ง ดุดใหญ่แล้วกัน เอาไว้ยิงแรก ลิงล้วงยอนเอ้ยลิงล้วงเทลที ลิงมันจะล้วงผมเหรอเกมนี้ที่ผมตายนี่ ตายด้วยนาคอสนะไม่ใช่ตายด้วยลิงนะ ช่วยด้วยมันด่าผมไม่พัดเลย ช่วยด้วย โอเคเราไปฟาร์มต่อ เดี๋ยวผมมาดักแถวๆนี้แหละ ใครมาแถวนี้ผม ยิงให้หมด ผมไม่เห็นลิงอะ แต่ว่า ลิงอยู่บ้านปะเพราะว่าพุ่มนู้น แวนก็ไม่เห็นนะ วิบ เอ้ย ผมออกเร็วไปนิดนึงอะ โอ้โห อีกกี้ก็ยังแรงเหมือนเดิม เดี๋ยวผมดักลิงก่อนแถวนี้แหละ ลิงมันจะเข้ามาสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้นะมันจะอ้อมมันต้องอ้อมโลกเลยอะ แล้วคือตอนนี้ผมยังไม่เห็นลิงอะ เฮ้ยอีกกี้เช็คเจอสวยละ เฮ้ยมันเช็คเจอรอบสองอ้าวนี่เนี่ยอลิสเอ้ยผมจะตายกดดูดใหญ่ดูดใหญ่ โอเคผมรอดอ้ายมีดูดใหญ่ มีดูดใหญ่แล้วก็ชื่นใจ เฮ้ยเห็นลิงแวบๆเห็นลิงแวบๆเห็นลิงแวบๆเมื่อกี้ผมเห็นลิงแวบๆลิงหลัง จะมาล้วงผมเหรอคุณรู้ไหมว่าผมเห็นใน minimap น่ะ โอเคเกมนี้ก็ จบไปเรียบร้อยนี่ไงวิบเก่งเนาะเก่งเนาะต้นเกม เอาไป2นัดพอ จบบาน และเกมนี้ก็จบลงแบบ ตลกดีนะในความคิดผม มันคือแบบนั่นแหละคือผมไปแย่งตำแหน่งเขานั่นแหละแต่ว่าผมก็แบกทีมได้ละกัน ก็ สกอร์ค่อนข้างจะเยอะดี <laughs> มีแต่ตุ้มบางๆแล้วเทลยิง 2-3 นัดแตกอะไรอย่างเนี้ย ค่อนข้างจะสนุกนะเล่นเทลแล้วก็เจอตุ้มบางๆอีกอย่างก็คือระหว่างเทลกับอลิสก็เป็นของไม้กัดไม้เมานะใครเปิดก่อนได้เปรียบ คือถ้าเกิดอลิสฟิกมัน ulti ใส่เทลอะไรเนี่ยเทลก็มีสิทธิ์ตายสูงนะ แต่ถ้าเกิดเทลได้ยิงอลิส 2-3 นัดอลิสก็แตกเหมือนกันก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่เชิง นี่คือสกอร์ทั้งหมดของผมนะครับก็ถือว่าสวยเลยเกมนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามให้ด้วยไปละบ๊ายบาย